มเนาะค่ะเนาะในแต่ละมือ2 วันเก็บครั้งหนึ่งโอ้ไม่ใช่สิเก็บ2 วันแล้วทำอาหารครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะอิ่มอยู่ค่ะเพื่อนนี่คือเห็ดตัวช่วยตัวช่วย ดอกเล็กจังเลย อันนี้ดอกเล็กแล้วค่ะเนาะ หมด เห็ดตะไคร้ หอมอยู่นะ อยู่ในตู้เย็นก็มีคานเพื่อน เก็บได้วันละเท่านี้แล้วก็เก็บสะสม ได้หนึ่งดอกแล้วจ้า อันนี้ก็ใช่นะคะเนาะบานแล้ว เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่ ไม่ใช่เห็ดระเนาะค่ะเนาะ จะไม่ดอกใหญ่นะคะนะจะดอกเล็กๆนะคะนะเหมือนเดิม อันนี้ก็ใช่เด้อค่ะเด้อ ใช่ตัวซอยนะคะเนาะ เกิดเห็ดแล้วจ้านี่ได้กินแล้วนะคะปีนี้เนาะ อันนี้ใช่ไหม โอ้อันนี้ก็มีสีดอกน้อยๆตุ่มๆเอาไหมเนี่ย ตัวช่วยตัวช่วย ดอกเล็กจังเลย อันนี้ดอกเล็กนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ เลาะเห็ดเหมือนเดิมจ้า อยู่ในจ่าบัวดอกใหญ่เด้ดินแข็งเนาะค่ะเนาะ เห็ดตะไคร้จ้า รอต่อรอต่อ โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้เพื่อน นะคะเนาะ แม่งก็กินแน่แล้ว เห็นไหมค่ะทุกคนแม่งกินเพื่อนแล้ว ไม่ไงค่ะค่ะถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ก็บานตัวช่วยตัวช่วย ดอกเล็กจังเลย อันนี้ดอกเล็กแล้วค่ะเนาะ หมดแล้วจ้า มีแค่บริเวณนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ออกนะจ๊ะ ถ้าเอาเห็ด ตะไคร้ แก่ๆหรือว่า เน่าๆมาถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็นะจ๊ะ ถ้าเอาเห็ด ตะไคร้ แก่ๆหรือว่า เน่าๆมาถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็ช่วยนะคะเด้อ เห็ดไข่เอ้ย <laughs> ปลาเก็บเห็ดค่ะเพื่อน เลาะเนาะค่ะเนาะอันนี้เห็ดอะไรช่วยนะคะเด้อ เห็ดไข่เอ้ย <laughs> เพื่อน นะคะเนาะ แม่งก็กินแน่แล้ว เห็นไหมค่ะทุกคนแม่งกินเพื่อนแล้ว ไม่ไงค่ะค่ะถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ก็บานเห็ดถ้วยนี่แหละ จะมีกินนะคะเนาะก็จะได้ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย ดอกนะ เห็ดตะไคร้ หอมอยู่นะ อยู่ในตู้เย็นก็มีคานเพื่อน เก็บได้วันละเท่านี้แล้วก็เก็บสะ อะไรจ้า อันนี้เห็ดตะไคร้ไหมเนี่ย ดมกันเด้อ เห็ดไข่จริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็ดตะไคร้เล็กๆสมเนาะค่ะเนาะในแต่ละมื้อ2 วันเก็บครั้งหนึ่งโอ้ไม่ใช่สิ เก็บ2 วันแล้วทำอาหารครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะอิ่มอยู่ค่ะเพื่อนนี่คือเห็ดโยนต้นกล้วยลงหอยป่าเนาะค่ะเนาะ น้ำเต็มสระแล้วจ้า ทางนี้ก็เต็มค่ะข้างในก็เต็ม อะไรจ้า อันนี้เห็ดตะไคร้ไหมเนี่ย ดมกันเด้อ เห็ดไข่จริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็ดตะไคร้เล็กๆ อุ้ย ข้างนอกก็เต็มจ้า เราเลี้ยงปลาทั้ง2 สระ3 สระนะคะเนาะ เอาเลย ตืมกัน ค่ะเพื่อน เห็นไหม นี่คือเห็ดตะไคร้จ้า ไปป่นก็อิ่มอยู่ด้วยค่ะสมเนาะค่ะเนาะในแต่ละมื้อ2 วันเก็บครั้งหนึ่งโอ้ไม่ใช่สิเก็บ2 วันแล้วทำอาหารครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะอิ่มอยู่ค่ะเพื่อนนี่คือเห็ดไข่ไม่รู้ นี่ค่ะบานแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นนี้เราจะ ป่นเห็ดไข่นะคะเพื่อนเนาะ ใช้อุปกรณ์สมเนาะค่ะเนาะในแต่ละมื้อ2 วันเก็บครั้งหนึ่งโอ้ไม่ใช่สิเก็บ2 วันแล้วทำอาหารครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะอิ่มอยู่ค่ะเพื่อนนี่คือเห็ดงามๆค่ะทุกคน เห็ดสวยๆงามๆจ้านี่คือเห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ได้4 ดอกแล้วค่ะทุกคน ได้4 ดอกแล้ว ได้1 ดอกแล้วจ้า อันนี้ก็ใช่นะคะเนาะบานแล้ว เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดระเบิด นะคะเนาะ แม่งก็กินแน่แล้ว เห็นไหมค่ะทุกคนแม่งกินเพื่อแล้ว ไม่ไงค่ะค่ะถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ก็บาน อุ้ย ข้างนอกก็เตรียมจ้า เราเลี้ยงปลาทั้ง2 สระ3 สระนะคะเนาะ เห็ดตะไคร้เด้อค่ะเด้อ บ่หลายก็ถอนไว้2 มือเนาะค่ะเนาะ อิ่มนะคะ เราจะปนเห็ดไข่กันค่ะมื้อแรง ขอบคุณนะเอาเลย ตืมกัน ค่ะเพื่อน เห็นไหม นี่คือเห็ดตะไคร้จ้า ไปป่นก็อิ่มอยู่ด้วยค่ะเกิดเห็ดแล้วจ้านี่ได้กินแล้วนะคะปีนี้เนาะ อันนี้ใช่ไหม โอ้อันนี้ก็มีสีดอกน้อยๆตุ่มๆ เอาไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ เลาะเห็ดเหมือนเดิมจ้า อยู่นี่นะจ๊ะ ถ้าเอาเห็ด ตะไคร้ แก่ๆหรือว่า เน่าๆมาถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็งามๆค่ะทุกคน เห็ดสวยๆงามๆจ้านี่คือเห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ได้4 ดอกแล้วค่ะทุกคน ได้4 ดอกแล้วเกิดเห็ดแล้วจ้านี่ได้กินแล้วนะคะปีนี้เนาะ อันนี้ใช่ไหม โอ้อันนี้ก็มีสี่ดอกน้อยๆตุ่มๆ เอาไหมเนี่ยจ้าบ่ดอกใหญ่เด้ดินแข็งเนาะค่ะเนาะ เห็ดตะไคร้จ้า รอต่อรอต่อ โอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้สวนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ น้ำเต็มสระแล้วค่ะเพื่อน น้ำเต็มสระแล้วนี่ค่ะ มันเจียงป่าด้วยค่ะเสียงป่าเก็บเห็ดค่ะเพื่อน รอเนาะค่ะเนาะอันนี้เห็ดอะไรช่วยด้วยค่ะเด้อ เห็ดไข่เอ้ย เห็ดตะไคร้ด้วยค่ะเด้อ บ่หลายก็ถอนไว้สองมือเนาะค่ะเนาะ อิ่มนะคะ เราจะปนเห็ดไข่กันค่ะมื้อแลง ขอบคุณนะตัวช่วยตัวช่วย ดอกเล็กจังเลย อันนี้ดอกเล็กแล้วค่ะเนาะ หมดเห็ดถ้วยนี่แหละ จะมีกลิ่นแล้วค่ะเนาะก็ได้ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย ดอกนะจ๊ะ ถ้าเอาเห็ด ตะไคร้ แก่ๆหรือว่า เน่าๆมาถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็นะจ๊ะ ถ้าเอาเห็ด ตะไคร้ แก่ๆหรือว่า เน่าๆมาถิ่มไว้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็เห็ดตะไคร้เด้อค่ะเด้อ บ่หลายก็ถอนไว้สองมือเนาะค่ะเนาะ อิ่มนะคะ เราจะปนเห็ดไข่กันค่ะมื้อแลง ขอบคุณนะ เห็ดตะไคร้ หอมอยู่นะ อยู่ในตู้เย็นก็มีคานเพื่อน เก็บได้วันละเท่านี้แล้วก็เก็บสะสมเห็ดไข่ไม่รู้ นี่ค่ะบานแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นนี้เราจะ ปนเห็ดไข่นะคะเพื่อนเนาะ ใช้อุปกรณ์ อะไรจ้า อันนี้เห็ดตะไคร้ไหมเนี่ย ดมกันเด้อ เห็ดไข่จริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็ดตะไคร้เล็กๆแล้วจ้า นี่แค่บริเวณนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ออกค่ะที่รับชมค่ะ จ้า นี่แค่บริเวณนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ออกงามๆค่ะทุกคน เห็ดสวยๆงามๆจ้านี่คือเห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ได้สี่ดอกแล้วค่ะทุกคน ได้สี่ดอกแล้วเราเห็ดไข่ไม่รู้ นี่ค่ะบานแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนเย็นนี้เราจะ ปนเห็ดไข่นะคะเพื่อนเนาะ ใช้อุปกรณ์เห็ดถ้วยนี่แหละ จะมีกลิ่นนะคะเนาะก็ได้ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย ดอกนะ สวัสดีค่ะ เลาะเห็ดเหมือนเดิมจ้า อยู่ในเพื่อน นะคะเนาะ แม่งก็กินแน่แล้ว เห็นไหมค่ะทุกคนแม่งกินเพื่อนแล้ว ไม่ไงค่ะค่ะถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ก็บานตัวช่วยตัวช่วย ดอกเล็กจังเลย อันนี้ดอกเล็กแล้วค่ะเนาะ เห็ดตะไคร้เด้อค่ะเด้อ บ่หลายก็ทอนไว้สองมือเนาะค่ะเนาะ อิ่มนะคะ เราจะปนเห็ดไข่กันค่ะมื้อแลง ขอบคุณนะ หรือรอให้มันบานก่อนนะคะเนาะ เอาเลยนะคะเพื่อนเนาะ เห็ดถ้วยนี่แหละ จะมีกลิ่นนะคะเนาะก็จะได้ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย ดอกนะจ้า มีแค่บริเวณนี้เนาะค่ะเนาะ ที่ออกแล้วจ้า